สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทาน ดอกมาลัยทองกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกมาลัยทองของเราวันนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นเกสรยกสูงๆแบบนี้ค่ะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้นะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นขอบทองสีเหลืองค่ะ เบอร์สองจำนวนสี่เส้น ความยาวก็อยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่า ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสี่เส้นค่ะ มาวางเรียงกัน จากนั้นก็เอาด้านที่เป็นขอบทองค่ะ ไว้ด้านนอก อย่างนี้นะคะ แล้วก็พับริบบิ้นลงมาประมาณ สิบ เซนติเมตรค่ะ ก็จะได้ริบบิ้นด้านสั้นและก็ด้านยาวแบบนี้จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำฐานสี่ค่ะ หยิบริบบิ้นออกมาสองเส้น ให้ด้านสั้นไว้ข้างหน้าแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ใช้เส้นที่สองค่ะ คล้องเส้นแรกซ้ายมือ เส้นที่สาม เราก็จะนำมาคล้องข้างล่างเส้นที่สองแบบนี้ เส้นที่สี่ค่ะ จะนำมาลอดนะคะ ทางซ้ายมือของเส้นแรก จากนั้นก็กางริบบิ้นออกค่ะ ลงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่สามให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สี่ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับ ก็จะได้ฐานสี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ในขั้นตอนต่อไปของเรานะคะ เราก็จะนำเอาเหรียญบาทค่ะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้นแบบนี้ แล้วก็พับริบบิ้นข้างบนค่ะ ลงมาข้างล่าง ริบบิ้นขวามือ ไปทางซ้ายมือ ข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ แล้วทางซ้ายมือนี้เราจะนำมาลอดช่องตรงนี้ค่ะ เป็นการล็อกริบบิ้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะพลิกกลับมาฝั่งนี้ค่ะ และให้ดูริบบิ้นที่สั้นๆทั้งสี่ด้านนะคะ เราจะนำมาลอดช่องแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลอดให้ครบทั้งสี่ด้านเลยตอนนี้นะคะ เราก็ลอดครบทั้งสี่ด้านแล้ว เดี๋ยวเราก็จะหันมาด้านนี้เพื่อเริ่มต้นทำดอกไม้กันค่ะ จะเริ่มจากเส้นข้างบนนะคะ โค้งริบบิ้นมาในลักษณะแบบนี้แล้วพลิกปลายค่ะ แล้วก็นำเอาปลายของริบบิ้นนะคะ สอดเข้ากับช่องข้างๆ แล้วดึงค่ะ จะได้ปลายแหลมแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งสี่ด้าน ตอนนี้นะคะ ริบบิ้นก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนหมด เดี๋ยวเราจะทำเกสรกันค่ะ จะหยิบริบบิ้นเส้นนี้เป็นเส้นซ้ายมือล่างนะคะ เป็นเส้นที่หนึ่งค่ะ หยิบเส้นที่สองค่ะ มาทับเส้นที่หนึ่งแบบนี้ แล้วก็หยิบเส้นที่สามค่ะ ทับ เส้นที่สอง หยิบเส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้ มือขวานะคะ เราจะทำลักษณะนี้จับริบบิ้นม้วน อย่างนี้นะคะ แล้วใช้นิ้วโป้งซ้ายค่ะ กดตรงกลาง แล้วก็ม้วน ริบบิ้นหนึ่งรอบค่ะ ให้ได้หนึ่งรอบนะคะ นี่ค่ะ พอได้หนึ่งรอบแล้วเราก็จะปล่อยริบบิ้น แต่เอานิ้วชี้ทางซ้ายมือจับไว้นะคะ ส่วนด้านนี้เราจะบิดริบบิ้นในทรงนี้ค่ะ แล้วเสียบเข้าไปกับช่อง ที่สองนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เกสรแบบนี้นะคะ เส้นที่สอง นะคะ หมุนนิดนึง แล้วก็เป็นเส้นที่สอง บิดริบบิ้นมาในลักษณะแบบนี้ คือโค้งมาธรรมดาเลยค่ะ แล้วก็เสียบลงไป อย่างนี้นะคะ หมุนไปข้างหลังค่ะ เส้นที่สาม โค้งริบบิ้นลงมา แล้วก็เสียบลงไปค่ะ พอเราทำครบทั้งสี่มุมแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาค่อยๆจัดกลีบให้เท่าๆกันค่ะ ตอนที่เราจัดกลีบนะคะ เราก็สามารถจัดให้กลีบเล็กหรือกลีบใหญ่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความสวยงามของแต่ละคนนะคะ พอเราดูว่ากลีบสวยงามแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำกลีบด้านนอกกันค่ะ โดยใช้ ริบบิ้นด้านซ้ายนะคะ ข้างบนที่ยาวค่ะ โค้ง ริบบิ้นไปข้างหลังอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ โค้งธรรมดาเลยค่ะ แล้วก็ เสียบเข้ากับ ช่องข้างหลังของเขาเลย หรือช่องข้างๆของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะได้กลีบในลักษณะแบบนี้นะคะ อีกทีนะคะ ปิดไปข้างหลังแล้วเสียบเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งสี่ด้าน พอเราทำครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ ถ้าเราไม่ตัดริบบิ้นก็จะได้ในลักษณะแบบนี้เป็นดอกไม้ที่ดูสวยใหญ่อลังการมากเลยค่ะ แต่เราจะตัดออกค่ะ ให้ได้ดอกไม้ข้างในนะคะ ถ้าเกิดไม่ตัดออกนะ หรือยังไงเราก็ใช้สกอตเทปนะคะ แปะริบบิ้นที่เป็นคู่ๆอย่างนี้ให้เขาติดกันค่ะ แล้วก็ใช้ได้เลย ก็จะเป็นดอกทรงใหญ่ๆ แต่เราตัดออกมาเขาจะได้ในทรงเล็กๆนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ตรงนี้อาจจะติดสกอตเทปไว้นิดนึงนะคะ เพื่อกันไม่ให้ริบบิ้นดีดตัวออก นี่ค่ะ เราก็จะเอาแค่ตรงข้างใน ซึ่งจะเป็นทรงนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกไม้ของเรา สวยมากเลย